ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง scoop อีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Scoop Ball นะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆนะผมวันนี้เราก็กลับกันมาใน map นี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บนตึกที่เป็นตึกที่จอดรถนะผมอยู่ตรงด้านหน้าของสถานีรถไฟเมือง scoop นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะวันนี้เรามากับชุดอะไรเนี่ยเป็นชุดนักบินนะทุกคนนี่นะฮะเป็นชุดกัปตันนะทุกคนนะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ไทยแลนด์นั่นเองนะฮะคือถ้ามองไกลๆมันดูคล้ายๆแบบเสื้อชูชีพเนาะนะครับผมมันจะแบบดูสะท้อนแสงนิดนึงนะแต่จริงๆมันคือเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ไทยแลนด์ผสมกับชุดนักบินนั่นเองนะครับผมโอ้โหอารมณ์ไหนเรามาใส่ชุดนี้กันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะแล้วก็ยศของเราในวันนี้เราเป็นอะไรเนี่ยเป็นพนักงานขับรถโดยสารนะผมโอ้ดูสินะครับเป็นวินมอเตอร์ไซค์ผสมกับนักบินนะมาเป็นพนักงานขับรถโดยสารนั่นเองนะครับผมแต่ว่า ในวันนี้นะผมจะพาทุกคนไปเดินดูสถานีตำรวจกันดีกว่านะผมก็ตามชื่อคลิปเลยนั่นเองนะครับผมไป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 นี่นะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วนะผมก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวาคมนะผมมันก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะผมนี่ก็เป็นช่วงที่ทุกคนหลายๆคนก็น่าจะรอคอยกันดีนะผมนี่นะฮะก็ผมก็เลยมีต้นคริสต์มาสนะฮะอยู่นี้4ต้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้อง4ต้นด้วยก็ไม่รู้นะฮะนี่นะมีต้นคริสต์มาสประดับไฟไว้นะครับผมนี่นะฮะใครช่วงนี้นะผมในใครที่กำลังจะตกแต่งต้นคริสต์มาสที่บ้านนะครับผมใครมีไอเดียยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันบอกกันดูได้นะครับผมนี่นะฮะส่วนตรงข้ามสถานีตำรวจของเรานะผมมันก็จะเป็นวัดนะผมนี่นะฮะ ไม่ใช่วัดได้ถ้าใจถึงนะครับแต่เป็นวัดนั่นแหละนะครับผมนี่นะฮะคือวัดเนี่ยผมจะบอกว่าผมทำไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะที่มันแบบเป็นช่วงฤดูสงกรานต์นั่นเองนะผมจะทำแบบเป็นปืนฉีดน้ำนะครับผมนะฮะแต่จริงๆมันไม่ใช่ปืนฉีดน้ำมันเป็นแบบเป็นปืนที่แบบยิงโคตรแรงนะผมสามารถทำลายทุกอย่างใน map นี้เลยนะผมจะซ่อนไว้แถวๆตรงนี้เนาะแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงสงกรานต์นะทุกคนผมก็เลยเอานั้นเก็บไปแล้วนะผมแล้วก็จะมีเป็นรถกระบะบรรทุกถังน้ำนั่นเองนะผมเอาไว้ไปเล่นสาดน้ำกันนะผมอันนี้ก็เป็นธงช่วงสงกรานต์นะผมใส่ไว้นะผมตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงสำหรับงานวัดนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะนี่ผมเป็นระบบแสงสีเสียงนะครับตรงนี้มีห่วงยางห่านด้วยนะผมนี่นะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือตัวอะไรสักอย่างนะฮะสีชมพูเนี่ยนะฮะนี่นะฮะเป็นสีชมพูนะครับผมโหน่ารักมากเลยนะฮะโอเคผมไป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 นี่ผมจะพาทุกคนไปเดินทัวร์สถานีตำรวจของเมืองเรากันดีกว่านะครับผมคือจริงๆเนี่ยผมก็เคยมาลองเล่นเป็นตำรวจกันดูแล้วนะผมแต่ว่าคือผมก็ยังไม่ได้พาแบบมาดูสถานีตำรวจล่าสุดกันเลยนะผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับหน้าสถานีตำรวจของเรามันก็จะเขียนว่าสถานีตำรวจเมือง scoop นั่นเองนะผมรับแจ้งความเหตุด่วนเหตุร้ายโทร555นั่นเองนะฮะโอ้โหดูสินะฮะคือจะแจ้งตำรวจยังมีอารมณ์มา555ยังมีอารมณ์มาขำอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่นะฮะสำหรับใครนะผมที่มาสถานีตำรวจนะผมหรือผ่านมาแถวนี้นะผมจะชวนทุกคนไปกินเฉาก๊วยเอ้ยไม่ใช่เฉาก๊วยนะผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะผมนี่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวสิเป็นบะหมี่นั่นเองนะผมนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นร้านดังใน Roblox นะผมไม่ใช่ร้านดังในชีวิตจริงนะฮะ ชื่อร้านว่าโดนเด้งนั่นเองฮะสูตรเด็ดเจ้าเก่าอร่อยเด็ดไม่เหมือนใครบรรลัยทั้งกระเพาะนะผมนี่นะฮะโอ้โหเป็นลูกชิ้นควายนะทุกคนนะฮะ <laughs> ไม่ใส่สารบอแรกสะอาดสะอาดถูกหลักอนามัยราคา 30 พิเศษ 45 ก็ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับผมสำหรับในนี้นั่นเองนะฮะก็ต้องรอใน map ของผมเนี่ยมันอัปเดตนะผมก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบเป็นพวกระบบเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันทำยังไงนะคือ map นี้ก็ไม่ใช่เป็น map ที่แบบผมทำจริงจังนะผมก็แบบทำเล่นๆนะผมนะก็แบบทำเล่นๆจริงๆนะครับผมนะครับผมนี่นะมีพี่คนนี้เป็นคนขายนะฮะนี่พี่ S3N7P นั่นเองนะฮะนี่มีลูกชิ้นอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้อะไรคล้ายๆพิซซ่ามีผักด้วยนะครับผมนี่นะฮะสวัสดีครับพี่วันนี้ขายดีไหมครับโอเคนะฮะนี่ผมอันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจนะครับอยู่หน้าสถานีตำรวจนั่นเองนะครับผมนี่นะมีพี่จ่าของเรายืนอยู่ตรงนี้นะผมมีกุญแจมือนะครับมีปืนอยู่ด้วยนะนี่เป็นปืนกล็อกนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เป็นรถกระบะนะครับเป็น Toyota Hilux Revo นั่นเองนะฮะมีรถตำรวจอยู่2คันนะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เป็นรถกระบะนะครับผมสไตล์ตำรวจไทยแลนด์เลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะผมอยู่หน้าสถานีตำรวจตรงนี้สามารถมานั่งได้นะผมแล้วก็จะมียาดมหงไทยอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับโหดูสินะครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันต่อนี้มีถังขยะแล้วนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมินะครับผม เป็นศาลพระภูมิเนาะไม่ใช่ศาลที่ต้องไปขึ้นศาลนะครับผมนะครับนี่จะเป็นตู้โทรศัพท์นะผมนี่สามารถกดโทรหาสาวได้นะครับผมนี่นะฮะมีน้ำด้วยนะฮะมีน้ำแดงอยู่นี่เนาะ นะฮะ คือเขาไม่ได้มาวางบูชาใครนะผมน่าจะมีคนเอาขยะมาวางทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผม <laughs> ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นโรงเรียนนะผมโรงเรียนนะฮะแต่ว่าคือจริงๆผมเคยพาทุกคนเข้าไปดูโรงเรียนแล้วแหละนะครับผมเป็นโรงเรียนสาธิตนั่นเองนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับก็ใครอยากดูโรงเรียนก็ต้องไปย้อนดูในคลิปเก่าๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ผมมีคลิปไว้แล้วนะครับผมคลิปที่ผมขับเครื่องบินไปชนโรงเรียนนั่นเองนะผมก็เป็นโรงเรียนที่ผม ทำขึ้นมาเล่นๆนะครับผมขำๆตลกๆนะครับผมเป็นโรงเรียนสาธิต scoop นั่นเองนะผมก็ตามชื่อช่องผมเลยนะครับโอเคโอเคไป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 หน้าสถานีตำรวจของเราก็จะมีธงชาติไทยผสมกับต้นคริสต์มาสนะครับผมนี่จะมีแบบเป็นจับฉลากมีจับของขวัญด้วยนะจ๊ะนี่นะเป็นธีมคริสต์มาสนั่นเองนะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับรับแจ้งความนะครับผมนี่ล่าสุดนะครับมันจะเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้ จะมีตำรวจนะผมนั่งอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะโอ้โหดูสินะครับเป็นพี่ตำรวจของเรานะฮะ นี่เราอยากมาเป็นตำรวจเราก็มานั่งตรงนี้ได้เลยนะผมนี่มารับแจ้งความกับประชาชนนะฮะ นี่เก้าอี้มันจะเบี้ยวนิดนึงนะฮะมันจะโอ้ดูสินะครับทุกคนดูกางเกงของเราจริงๆมันไม่ใช่กางเกง นักบินนะครับมันเป็นกางเกงเป็นชุดรอดอเนี่ยนะครับรองเท้าก็เป็นรองเท้ารอดอนะครับนี่นะฮะทุกคนเห็นไหมนะครับแล้วก็มีพี่ตำรวจของเรา รอรับแจ้งความอยู่นะครับนี่นะฮะ คอมก็เป็นคอมแบบเป็น gaming นะฮะโอ้โหดูสิเป็นชุดน้ำปิดนะฮะนี่มีการ์ดจอ RTX อยู่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นคอมโอ้โหคือ ห้องตำรวจของเรานี่อย่างกับห้อง cast เกมเลยนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหอย่างกับห้องเล่นเกมเลยนะตำรวจว่างๆไม่มีใครมาก็นั่งเล่นเกมไปนะครับผมว่าไปว่าไปนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับ ตรงนี้ก็มีทีวีอยู่นะครับแล้วนี้ก็จะเป็น ตู้กดน้ำนะฮะมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะท่านผู้ชมนี่นะครับ โอเคโอเคไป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 เดี๋ยวไปดูโซนนี้กันดีกว่านะจะเป็นโซนที่ทุกคนน่าจะอยากดูนั่นเองนะครับนั่นก็คือห้องขังนะครับหรือคุกนั่นเองนะครับผมนี่ มี Open กับมี Close นะฮะแต่ว่า เหมือนระบบตัวนี้น่าจะยังใช้การอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปดูข้างในนะฮะนี่มีโต๊ะอยู่นะครับสำหรับใครที่จะซื้อของมาเยี่ยมนะครับผมนี่นะสามารถมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะตรงนี้จะมีพัดลมนะครับหรือมีแฟนที่คอยให้กำลังใจนะครับผมนี่นะครับซึ่งพัดลมมันก็เปิดได้นะครับนี่นะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันร้อนนะแต่ช่วงนี้มันจะหนาวๆนิดนึงนะฮะนี่นะฮะโอเคนะผมนี่นะมีส้วมอยู่ด้านในนะครับผมนี่นะครับก็กดเขียวเปิดคุกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครจะลองขังตัวเองเล่นๆดูก็กดสีแดงนะครับมันก็จะขังแบบนี้นะมันจะออกไม่ได้นะครับแล้วผมจะขังตัวเองทำไมเนี่ยกันนะต้องใช้บักนิดนึงเปิดชึบ โอเคครับผมไปล็อกนะครับนี่นะฮะในคุกนี่มีอะไรนี่มีเสืออยู่นะครับผมนี่ มีเสืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะนี่เป็นเสืออ้วนนะฮะโอเคนะครับโอเคปิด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 นะครับขังเสือไว้นะเดี๋ยวมันออกไปไล่กัดประชาชนนะครับ โอเคครับผมไปดูชั้น2กันดีกว่านะครับมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคุกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีปืนอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือผมตั้งใจจะทำเป็นแบบเป็นห้องแต่งตัวของตำรวจนะครับแต่ว่าก็ ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยนะครับผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมก็ต้องรอติดตามในตอนถัดไปเนาะนี่จะเป็นคุกเหมือนกันนะครับสำหรับ เผื่อในเมืองของเรามีแบบมีผู้ต้องหามีอะไรอย่างงี้เยอะนะครับก็จะได้ ขังแบบหลายๆคุกไว้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆผมจะขยายไปทำเรือนจำอยู่เนาะนะฮะ ต้องรอติดตามนะครับ นี่มีปืนนะฮะนี่มีปืนอยู่นะนี่ นะครับสามารถกดยิงได้นะครับมีปืนยาวก็มีเนาะโหดูดิปืนนี่โคตรโคตรเริ่มเทิมนะฮะนี่นะฮะกดยิงได้นะตึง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 นะครับนี่ครับ นะครับผมนี่ใครจะเอาปืนก็มากดนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะกดรับปืนได้เลยนะครับนี่นะครับแล้วมันก็จะเสกขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้เป็นปืนของตำรวจนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นโจรแบบจะมาปล้นปืนตำรวจก็ขึ้นมาแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมนี่นะครับสถานีตำรวจของเรานะฮะ โอเคโอเคนะครับผมนี่ไปเราขับรถเล่นสำรวจเมืองกันเล่นๆดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่จะเป็นรถ ตำรวจนะครับผมไปเอาเฮ้ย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 เดี๋ยวผมกดเป็น โหมดบินไว้เหรอนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนกลับขึ้นรถไปสิ อ่ะเดี๋ยวมันต้องเป็นอะไรนะเป็นอัน fly เนาะโอเคนะครับผมเอา โอเคครับผมไป ทำการกลับขึ้นรถกันไปเลยนะครับ โอเคเข้าเกียร์1ปลดเกียร์ P นะครับอ้าวเดี๋ยวก่อน โอเคนะทำไมล้อหลังมันล็อกอย่างนี้เนี่ยนะฮะผมก็ลืมเหมือนกันมันต้องทำไงนะอ่ะ โอเคนะผมโอ้โหดูสิรถตอนนี้มันติดแงกเลยเว้ย ผมลืมแล้วเว้ยมันต้องกดอะไรก็ไม่รู้นะ B หรือเปล่า P ไม่ใช่นะฮะอ้าวเวรกรรมนะฮะดูดิรถเรามันขยับอยู่ล้อหน้าล้อเดียวนะท่านผู้ชม โอ้โหดูสินะฮะล้อหลังมันล็อกเลยนะฮะ <laughs> นะครับโอ้โหดูสินะฮะทำไม อะไรเนี่ยนะครับโอ้โหดูดิลงข้างทางแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสาธิต Scoop World นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่จะเป็น เมืองของเรานะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นรถนี่นะครับนี่อันนี้จะเป็นรถไว้สำหรับเล่นน้ำนะครับผมนี่นะฮะ เป็นรถกระบะอิซูซุเนาะผสมกับปืนฉีดน้ำยักษ์แล้วก็มีถังนะครับนี่ผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะครับผม จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม คือถ้ามันเป็นช่วงเทศกาลผมก็จะเอารถ ออกไปใหม่นะครับผมนะครับก็จะเอารถออกไปนะครับผมนี่นะครับรถมันก็ยัง ขับได้อยู่นะครับผมแต่แค่ว่าแบบมันก็จะไม่ใช่ช่วงของมันนั่นเองนะครับผม นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวค่ายทหารค่ายใหม่นะครับผมที่ผมทำมานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นค่ายทหารแห่งเมือง scoop นั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอติดตามกันดูเนาะว่าในคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะผมก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ